ลงทุนนิยมวันนี้นะคะ ชวนมาฟังธีมการลงทุน 10 ธีมจากทาง Forbes นะคะ ที่เขาจัดมาให้สำหรับใครที่อยากจะลงทุนในปี 2021 นี้ค่ะ สำหรับศักราชใหม่นี้นะคะ เชื่อเหลือเกินว่าเป็นปีแห่งความผันผวนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีก็มีหลากหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเหตุการณ์ความไม่สงบในสหรัฐนะคะ หรือแม้แต่การระบาดระลอกใหม่ของหลายประเทศโดยเฉพาะในทวีปยุโรปนะคะ รวมถึงจะมีว่าที่ผู้นำสหรัฐคนที่ 46 คนใหม่ที่ชื่อว่าโจไบเดนด้วย เหตุการณ์เหล่านี้เองนะคะ ก็อาจจะทำให้ใครหลายคนตั้งคำถามว่าจะลงทุนอย่างไรดีนะคะ วันนี้เลยชวนมาฟังมุมมองของนิตยสาร Forbes กันนะคะ ซึ่งเขาจัดอันดับ 10 ธีมการลงทุนสำหรับปี 2021 นี้ค่ะ มาดูภาพใหญ่กันก่อนนะคะ Forbes บอกไว้ค่ะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีของการ reopening นะคะ ก็คือการกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งสำหรับเศรษฐกิจโลก ดังนั้นเนี่ยถ้าไปดูในแต่ละธีมก็จะเห็นเลยนะคะว่าจะมีความน่าสนใจที่แตกต่างกัน ธีมแรกก่อนเลยดีกว่าค่ะผู้นำยุคโควิดจะได้ไปต่อในปีนี้นะคะ ในช่วงปี 2020 ที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีธุรกิจที่เป็นผู้นำในยุคโควิด -19 หลากหลายธุรกิจทีเดียวนะคะ โดยนิตยสาร Forbes บอกไว้นะคะว่าในปี 2021 นี้เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ทิศทางนโยบายการเงินการคลัง หรือว่าการดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจเนี่ยไม่น่าจะฟื้นตัวได้เร็วค่ะ ดังนั้นอะไรที่เคยเป็นผู้นำหรือว่าเป็น leader ในการลงทุนปี 2020 ปีนี้จะได้ไปต่อนะคะ นั่นก็คืออุตสาหกรรมเทคโนโลยี อุตสาหกรรม healthcare แล้วก็อุตสาหกรรม e-commerce ได้ไปต่อในฐานะผู้นำแน่นอนค่ะ ธีมที่ 2 คือนวัตกรรมการแพทย์นะคะ เพราะว่าโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยสร้างบาดแผลที่ลึกแล้วก็ใหญ่ให้กับนานาประเทศทั่วโลกนะคะ ดังนั้นจึงเชื่อว่าทั้งรัฐบาลทั้งภาคเอกชนทั่วโลกเนี่ยจะสนใจ Healthcare Solution นะคะ หรือว่าสิ่งที่จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ด้านสุขภาพของประชากรโลกในหลากหลายประเทศนั้นแข็งแรงขึ้น คือเขามองว่ามันจะมีทั้ง 3 ส่วนเลย คือ 1 คือการรักษาโควิด -19 ที่เกิดขึ้นก่อน 2 คือการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการเจ็บป่วยเป็นต้น และ 3 คือการป้องกันค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดโรคใหม่ๆ ที่มีความรุนแรงในอนาคต และนั่นจะเป็นเหตุผลที่ทำให้บรรดาบริษัทไบโอเทคขนาดเล็ก มีโอกาสนะคะที่จะถูก take over หรือว่าเกิดการควบรวมกิจการของหุ้นในกลุ่ม Healthcare ของบริษัทในกลุ่มของ Healthcare มากยิ่งขึ้นในปีนี้ด้วยค่ะธีมที่ 3 นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีค่ะ จะเป็นไปเพื่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องยอมรับว่าการ remote work นะคะ หรือว่าการทำงานผ่านโลกออนไลน์อย่างที่เราทำกันอยู่กัน work from home หรือแม้แต่เรื่องของการสื่อสาร การช้อปปิ้ง แล้วก็การศึกษาผ่านโลกดิจิตอลเนี่ยน่าจะยังมีต่อเนื่องไปในปี 2021 นี้ค่ะ โดยนิตยสาร Forbes คาดการณ์นะคะว่าทั้งอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ AI Robotics Blockchain แล้วก็ 5G เนี่ยจะได้รับอานิสงส์ต่อเนื่องในปีนี้ เพราะการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นจะเป็นไปเพื่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบุคคลต่อบุคคล เรื่องขององค์กรหรือแม้แต่ในภาครัฐก็ตามค่ะ ส่วนธีมการลงทุนที่ 4 นะคะคือ e-commerce จะโตแบบก้าวกระโดดหรือว่า exponential นะคะ ซึ่งถ้าแปลตามตัวก็แปลว่าโตแบบยกกำลังเลยนั่นเองค่ะ ถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ถ้าย้อนกลับไปดูตัวเลขเมื่อปี 2010 นะคะ จะพบว่าธุรกิจ e-commerce มีสัดส่วนนะคะต่อธุรกิจค้าปลีกโดยรวมของสหรัฐเนี่ยเพียงแค่ประมาณ 4.2% เท่านั้นเอง แต่ในไตรมาส 2 ปี 2020 ที่ผ่านมานะคะสัดส่วนของ e-commerce ต่อภาคธุรกิจ retail หรือค้าปลีกทั้งหมดของสหรัฐเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 16.1% ทีเดียว และถ้านับเฉพาะเดือนเมษายนนะคะจะพบว่ามีการเติบโตของธุรกิจ e-commerce ในสหรัฐถึง 49% ค่ะ และนั่นก็สะท้อนนะคะว่าธุรกิจ e-commerce มีโอกาสที่จะโตแล้วก็มีโอกาสที่จะขยายตัวได้มากขึ้นอีก ในธุรกิจค้าปลีกของสหรัฐรวมถึงประเทศอื่นๆทั่วโลกด้วยล่ะค่ะธีมที่ 5 นะคะ small cap จะ outperform large cap ค่ะ นั่นหมายความว่าหุ้นขนาดเล็กมีโอกาสที่จะทำผลงานได้ดีกว่าหุ้นใหญ่ ปีที่ผ่านมานะคะ S&P 500 กับ Dow Jones เนี่ยทำ all time high หรือว่าทำจุดสูงสุดในประวัติการเลยค่ะ อย่างไรก็ตามในอดีตที่ผ่านมานะคะ เมื่อเศรษฐกิจเนี่ยพ้นจากวิกฤต หรือกำลังอยู่ในช่วง recovery จะพบเลยนะคะว่าหุ้นที่ทำ perform ได้ดี ก็คือหุ้นในกลุ่มขนาดเล็กนั่นเอง และที่สำคัญหุ้นในกลุ่ม small cap ราคายังทิ้งห่างหุ้นขนาดใหญ่พอสมควร เมื่อเทียบความถูกแพงนะคะ ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ Forbes แนะนำนะคะว่าหุ้นขนาดเล็กน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าหุ้นขนาดใหญ่ค่ะธีมการลงทุนที่ 6 นะคะก็คือหุ้นต่างประเทศโดดเด่น โดยปกติแล้วนะคะเราได้ยินกันจนเบื่อแล้วค่ะว่าการลงทุนให้กระจายแล้วก็จัดสัดส่วนการลงทุนไปยังหลากหลายสินทรัพย์ และหลากหลายภูมิภาคนะคะ แต่ผลวิจัยทั่วโลกก็ชี้นะคะว่าปกติแล้วเนี่ยนักลงทุนประเทศไหนก็มักจะมี home bias หรือว่า country bias อยู่แล้ว ก็คือคนไทยก็ชอบลงทุนหุ้นไทย คนสหรัฐก็ชอบลงทุนหุ้นอเมริกา คนจีนก็ชอบลงทุนหุ้นจีนแบบนี้เป็นต้นเป็นเรื่องปกตินะคะทำให้พอร์ตการลงทุนของคนจำนวนมาก under allocate คือจัดสัดส่วนของการลงทุนเนี่ยน้อยกว่าที่ควรจะเป็นค่ะ อย่างไรก็ตามในปีนี้ปี 2021 นะคะนิตยสาร Forbes ได้บอกชัดเจนว่า ธีมของดอลลาร์สหรัฐมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลง ดังนั้นถ้ายังลงทุนในหุ้นอเมริกาอยู่เนี่ยนะคะ อาจจะทำให้ผลตอบแทนไม่ได้ดีหรือว่าโดดเด่นเท่ากับเอาเงินไปลงในภูมิภาคอื่น ดังนั้นควรกระจายการลงทุนไปยังหุ้นต่างประเทศให้หลากหลายด้วยค่ะธีมการลงทุนที่ 7 ก็คือเรื่องของการลงทุนแบบยั่งยืนนะคะ ผ่านหลัก ESG Environment Social แล้วก็ Good Governance นะคะ นั่นคือการใส่ใจทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของสังคม แล้วก็ธรรมาภิบาล 3 สิ่งนี้มีบทบาทมากขึ้น และเราคงได้ยินคำว่า ESG มากขึ้นในปี 2021 นี้ค่ะทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมา จะพบนะคะว่าการลงทุนในหุ้นที่เข้าข่ายธีม ESG นี้ ให้ผลตอบแทนดีกว่าการลงทุนในหุ้นทั่ว ๆ ไปนะคะ ดังนั้นหัวใจของการลงทุนนับจากนี้ เราคงไม่ได้ลงทุนเพื่อสนใจ bottom line หรือว่าบรรทัดสุดท้าย แค่แง่ของกำไรหรือตัวเลขทางบัญชีอีกต่อไป แต่ว่าเราคงสนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคม แล้วก็ธรรมาภิบาลมากขึ้น เพราะว่ามีเรื่องของโลกร้อน PM 2.5 โรคระบาดต่างๆ หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ทำให้เราหันมาใส่ใจเรื่องที่มากกว่าตัวเลขนั่นเองค่ะธีมที่ 8 ค่ะ หุ้นปันผลไม่ใช่เพื่อสร้าง income หรือว่าสร้างกระแสเงินสดเพียงอย่างเดียว แต่จะทำให้พอร์ตเติบโตด้วยนะคะ มีข้อมูลที่น่าสนใจจากตลาดหุ้นสหรัฐคือ S&P 500 ค่ะ ในรอบ 90 ปีที่ผ่านมา คือนับแต่ปี 1930 ถึง 2019 นะคะ พบว่า 100% ของ total return หรือว่า 100% ของผลตอบแทนจาก S&P 500 42% มาจากเงินปันผลค่ะไม่น้อยเลยนะคะ ตั้ง 42%ดังนั้นถ้าใครสนใจจะลงทุนเนี่ยอาจจะต้องมองหุ้นปันผลในมิติที่ต่างออกไปนะคะ และที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือในปี 2021 นี้ทุกคนคาดการณ์ตรงกันนะคะว่าดอกเบี้ยนโยบายน่าจะยังคงต่ำติดดินแบบนี้ต่อเนื่องไป และนั่นก็ทำให้ผลตอบแทนจาก Fixed Income ต่างๆเนี่ยอาจจะน้อยลง หุ้นปันผลก็เลยดูเหมือนจะมีแรงจูงใจที่มากขึ้น ทั้งจากตัวปันผลแล้วก็จากการเติบโตด้วยค่ะธีมการลงทุนที่ 9 นะคะก็คือ preferred stock หรือว่าหุ้นบุริมสิทธิ์คนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะคะ จริงๆเนี่ยลักษณะเหมือนหุ้นกู้นะคะ แต่ว่ามีความเป็นเจ้าของหุ้นกู้เนี่ยเราเป็นเจ้าหนี้ แต่หุ้นบุริมสิทธิ์ชื่อก็บอกแล้วนะคะ ก็คือเป็นหุ้นซึ่งแสดงถึงความเป็นเจ้าของนะคะ ถามว่าแล้วต่างจากหุ้นสามัญธรรมดาอย่างไร หุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ยนะคะไม่มีสิทธิ์ในการลงมติเวลามีการประชุมผู้ถือหุ้น แต่เขาจะได้เป็นเงินปันผลที่สม่ำเสมอ และมีการระบุระยะเวลาไว้แน่นอนนะคะ ซึ่งอาจจะมากหรืออาจจะน้อยกว่าผู้ถือหุ้นสามัญก็ได้นะคะ ดังนั้นหุ้นบุริมสิทธิ์จึงถือว่าเหมาะสำหรับใครที่ต้องการ income หรือต้องการเงินที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าไปดูแล้วก็ยังมีความเสี่ยง เพราะว่าพอเป็นเจ้าของนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยก็จะได้เงินหลังจากเจ้าหนี้หรือว่าผู้ถือหุ้นกู้นั่นเองค่ะ ก็ต้องศึกษาข้อมูลเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะธีมการลงทุนสุดท้ายนะคะก็คือบรรดา พันธบัตรที่ออกโดยรัฐบาลท้องถิ่นนะคะหรือว่า municipal bond แต่ว่าคนไทยอาจจะไม่ค่อยมีนะคะอเมริกาเขาจะมีรัฐในแต่ละรัฐแล้วก็ท้องถิ่นที่เขาจะระดมเงินจากประชาชนแตกต่างกันไปแต่ถ้าเปรียบแล้วเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกับสหกรณ์ออมทรัพย์ก็พอจะเปรียบเทียบกันได้พอสมควรถามว่าจุดดีคืออะไร คือก็จะมีเงินสดนะคะที่เข้ามาสม่ำเสมอ เพราะว่าถ้าเราซื้อหุ้นสหกรณ์เนี่ยเราก็จะได้เป็นเงินปันผลถูกไหมคะในทุกๆปี แล้วอัตราเงินปันผลก็ไม่น้อยด้วยนะคะ บางที่ 5% 6% ก็มีด้วยเหมือนกัน แล้วแต่สถาบันแล้วก็แล้วแต่องค์กรนะคะ และที่น่าสนใจคือหุ้นสหกรณ์เหล่านี้เนี่ยไม่ต้องเสียภาษีด้วยเห็นไหมคะ ก็จะมีข้อดีที่แตกต่างกันไป นั่นก็เลยเป็นธีมการลงทุน 10 ธีมนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ แม้ว่าจะมีธีมการลงทุนที่ค่อนข้างชัดนะคะ แต่อย่าลืมค่ะว่าในปี 2021 นี้จะมีความผันผวนเกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ เพราะว่าโควิด -19 ยังไม่หายไป วัคซีนก็ยังไม่สามารถฉีดได้ครึ่งหนึ่งของประชากรโลก นั่นก็หมายความว่ายังไม่สามารถไว้ใจโควิด -19 ได้นะคะ แล้วก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายจากประเทศยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาที่มีผู้นำคนใหม่อย่างโจไบเดนจากฝั่งเดโมแครตด้วย ดังนั้นเราในฐานะนักลงทุนนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ 1 คือเราต้องมีเป้าหมายการลงทุนที่ชัดเจน 2 คืออย่าลืมนะคะว่าเราต้องกระจายความเสี่ยงและกระจายโอกาสในการลงทุนด้วยการทำ asset allocation 3 ก็คือต้องลงทุนอย่างมีวินัยนะคะ และสุดท้ายอย่าลืมอดทนรวยไปด้วยกัน ใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานด้วยกันค่ะ